สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวบางวันก็พามาที่ภูเก็ตนะคะ ที่หาดป่าตองค่ะ วันนี้เราก็พักที่ Q Victory ป่าตอง อันนี้นะคะ เป็นเตียงเดี่ยวค่ะ ภายในห้องดูโอเคนะคะ มีภาพวิวสองภาพ ช่วยเพิ่มบรรยากาศในห้องด้วย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน นี่นะคะ ภายในห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือกว้าง กว้างพอสมควร ลองมาดูแล้วก็คือห้องน้ำโอเคค่ะ ห้องน้ำสะอาดดี Q Victory ป่าตองนะคะ จะตั้งอยู่ที่ถนนใส่น้ำเย็น ตำบลป่าตอง อำเภอกระทู้ภูเก็ตนะคะ จะใช้เวลาในการเดินลงไปที่ชายหาดเนี่ยประมาณ แปด นาที หรือว่าเราจะเดินทางไปที่ถนนบางลาค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ภายในห้องนี่คือโอเคนะคะ มีรูปวิว มีทีวี มีตู้เย็น ถือว่าใหญ่พอสมควร แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จะมีด้านนอกระเบียงอะค่ะ ตรงเนี้ยจะมีโต๊ะไว้ทานข้าว ก็อาจจะมานั่งทานข้างนอกสำหรับอาหารที่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่าถ้าทานในห้องแอร์เนี่ยมันอาจจะกลิ่นตลบอบอวนอยู่ แล้วก็จะมีที่สำหรับวางจาน แล้วก็มีที่ตากผ้า ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเซเว่นค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหาร ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยก็คือจะมีเปิดเยอะเหมือนกัน หาของกินได้ง่ายมากแถวนี้ บรรยากาศในห้องถือว่าโอเคเลยค่ะ โดยรวมแล้ว ตู้เสื้อผ้า คือใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มากจริงๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในตู้เสื้อผ้า คือสูงมากเลยค่ะ ไม่เหมาะสำหรับคนที่สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะ เพราะว่าจะแขวนเสื้อไม่ถึง ในตู้เสื้อผ้าก็จะมีตู้เซฟสำหรับเก็บของมีค่าของลูกค้าด้วยค่ะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่ป่าตองนะคะ แล้วยังไม่มีที่พักที่ไหน แนะนำที่ Q Victory ป่าตอง